ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวช่างนะครับ วันนี้นะครับมีแอร์แผงแอร์เข้ามาซ่อมนะครับ อาการก็คือ ปิดแอร์ แต่แอร์ไม่ดับนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะหมุนนะครับ จะมีเสียงครางนะครับ ไฟก็คือไฟมันรั่วไปครับ ไม่ถึง 220 โวลต์หรอกครับ แต่จะเป็นประมาณ100กว่าโวลต์ มอเตอร์จะหมุนได้นิดนึงนะครับ แล้วจะมีเสียงดังนะครับ เสียงครางนะครับ ทีนี้แล้วก็มาดูกันว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ก็ วงจรนะครับ นี่เป็นสายมอเตอร์นะครับ ก็จะใช้ไตแอกตัวนี้นะครับ คุมนะครับ ผมลองเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ที่เสีย ครับ มันจะเป็นเหมือน opto ครับ แต่มันเป็น opto สำหรับไฟสลับนะครับ ตัวนี้ตัวนะครับ ตัวสีขาวจะคุมไตแอกอีกทีนึงนะครับ นี่เป็นตัวเดิมของมัน นี่ครับ นี่ตัวเดิมของมัน อะไรเพิ่งมาถึงครับ อะไรเพิ่งมาถึง เนี่ยครับ คือ IC นะครับ จาก IC ตัวนี้นะครับ จะสั่งงานผ่าน opto ตัวนี้นะครับ แล้วก็ opto สั่งผ่าน ขา gate นะครับของ ไตแอกนะครับ ทำให้เครื่องทำงานได้นะครับ ปิดเปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองมา ทดสอบดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนแล้วนะครับ เมื่อกี้มอเตอร์หมุนนะครับ เครื่องยังไม่เปิดนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เปิดใหม่ครับ โอเคครับ มอเตอร์หมุนแล้วนะครับ ไฟขึ้นนะครับ มอเตอร์สวิงครับทำงานนะครับ หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูครับ ตอนนี้เมื่อกี้เสียงรีเลย์นะครับ คอมสั่งงานแล้วนะครับ โอเค ปิดดูนะครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับ มอเตอร์สวิงก็สวิงกลับนะครับ ตัวนี้หยุดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบกันครับ โอเค ใช้งานได้ครับ โอเคครับ